สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าวมาพร้อม
บ สวัสดีครับบ่าวแดงครับผม <laughs> ครับผมบ่าวแดงแซบนัว
บ่าวแดงนะครับเอ้า น้องชายนะครับ เพิ่นมาเล่นนำมื้อนี้ได้หอย อันหอยปังนะครับ หอยปัง หอยปังหอยแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะหอยปังหอยโขกหอยนา มันหลายอย่างหลายแนว แต่ว่าอันนี้บ่าวท้าวเอิ้นหอยปังบ่หอยเชอรี่เด้พี่น้องเต็มถาดบักใหญ่กินกับอันตำหมกหุ่งเบิ่งพี่น้องสิเผ็ดๆจังหน่อยเอามาต้อนรับน้องชายมาเล่นนำ
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับ
เอา <laughs> มีผักกับผักแก้มเลย
จวดจ้าดครับ นะผักงามๆเลยครับ
ผักกับผักแก้ม ผักงามๆจากอันกระแตน้อย <laughs> น้องสาว
ครับ
<laughs> มาบ่อะไรยังห่างพี่น้องแซ่บๆเลยเอาลงมือครับบ่าวแดง
โอ้โห
ดูพี่แต่ว่าหอยยามเนี่ยมันอยากจ่อยจังหน่อย
หอย อืมคุณนะครับ อันนี้บ่ต้องเอาตาออกแม่นบ่ครับ
ต้ม บ่มันเป็นหอย บนหอยเชอรี่ บรรยากาศที่ร่มจังหน่อยครับมัน
โอ้นัวครับ
นัวนัวนัว ลองเบิ่งกับไอ้ตำบักหุ่งสิเผ็ดๆจังหน่อย คาดว่า <laughs> อย่าจ้อง เน้นหอย ผิดแต่ว่ายามนี่มันเดือนแจ้งมันอันน่ะ หอยมันจ่อย
จ่อยแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่เดือนมืดมันสิอ้วนกว่านี้แม่นบ่ครับ
แม่นหอยเดือนมืดมันสิอ้วน
อ๋อ
อันนี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาว่า มัน วิธีการเบิ่งเพิ่นว่า โอ้เน้นทั้งหอยอยู่เด้
อันที่เพิ่นว่าไอ้หอย อีกที่ว่าเอาตาออกครับ
หอย
คันเราบ่เอาตาออกมันเมาแม่นบ่ครับหอยแบบนั้นน่ะ
เห็นเพิ่นว่ามันเมาแต่ว่า เท่าที่เบิ่งนี่ถ้าสมมุติว่าหน้าทงใดที่เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย นั่นล่ะครับแหล่ง เขาเอิ้นว่าหยังแหล่งสะสมอัน สารเคมีเพิ่นว่า
อืม โอ้มีฮอดยอดอันนี้ครับ
ยอดอ่อนทานตะวัน ขมเปลือกบักนาว กินขมๆน้ำจังอำลำ <laughs> เห็นแต่ในคลิปบ่าวแดง ได้มาพ้อโตเป็นๆแล้วพี่น้อง
<laughs> ดีใจครับ
ได้กินนำกันแล้วบัดนี้
ผมดีใจดีใจครับ
ครับผมถ้าไปเบิ่งซอยจุไอ้อยู่ช่องทั้งช่องบ่าวแดงเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวท้าวกินหอยครับมื้อนี้ บักพริกว่ะ
จวดจ้าดขนาดครับ
อันแนวบ่อึดบักพริกเพิ่นว่า จากคำชะอีมาเขมราฐ ต่างมาเลาะ ต่างมาเล่นเพิ่นว่า
ครับ
จวดคัก
เพิ่นคิดฮอดบ้านได้นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเพิ่นเห็นเมนูแบบนี้ เพิ่นคิดฮอดบ้านก็ยังนะครับ
เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ครับ
ลมเย็นดี
จวดจ้าดขนาดหมากพริกครับ
<laughs> เทิงลม เทิงลม เทิงแดด
ยังดียังมีลมนะครับ คันแดดบ่มีลมนี่
โอ้ย โอ้ย คักโลดแล้ว โอ้ แต่ว่าจวดอีหลีเด้อมื้อนี้
จวดครับ จวดของแท้เลย หวานหวานครับ หอยนี่ครับ
แม่นบ่
หวานแฮงครับ โอ้ย อันนี้เพิ่นกินได้อยู่บ่อันนี้ครับ
แต่ว่ามัน กินได้
โอ้โห
แต่ว่ามันหมุนเอาก้นออกยาก โอ้ ว่านั่งในฮ่มพี่น้อง นั่งตากแดดตัวซั่นมื้อนี้ <laughs> พาบ่าวดำเพิ่นนั่ง เอ้ย พาบ่าวดำ พาบ่าวแดง โอ้ย มันใกล้กันเนาะ บ่าวดำ บ่าวแดง
ดำกับแดงก็อยู่นำกันซ้ำเนาะครับ
อยู่อำเภอเดียว ใกล้ๆ กัน จังหวัดเดียวกัน
ว่าแม่นน้อยบ่น้อยตัวนี้ตำบักหุ่งครับ
บ่น้อยเด้นี่
อยู่ใต้ไหมครับ ซดน้ำพร้อมบ่ครับอาจารย์
น้ำนัว
แม่นบ่ครับ ใส่ลองมึงดู นัวอีหลีบ่
น้ำมันนัวเด้
ออกเค็มๆ นัวๆ จักหน่อยครับ
เวลาต้มนั่น ใส่เกลือนำ
ครับ
ใส่ชูรสนำจักหน่อย
นัว นัว นัวครับ
เพิ่นว่าบ่ใส่แต่อันมาเข้ากับขัวในบักขามแล้วชูรส
บ่แม่นแนวบ่ครับ ข่อยแม่นความอาจารย์ว่าดีเนาะครับเนาะ
พออยู่
บ่เหนียวครับ
บ่เหนียวแฮง
โอ้ย
จวดจัดคักอีหลี
แต่ออกยากเนาะ ไอ้ไส้เพิ่นนะครับ
แม่น เป็นหอยยามเดือนแจ้ง เหื่อบ่แดงออกอะ
โอ้ ออกแล้วนี่ครับ
คันเผ็ดแล้วมาโลดเด้ อ้ายกับน้องเพิ่น
อ้ายกับน้องเลยครับ
แม่น ออกมาลัดกัน มันอยู่ใกล้ๆ กัน บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ
พาพี่นะครับ
เผ็ดครับ โอ้ย ส่วงวะเลยพี่น้องเอ้ย ปกติอยู่บ้านนี่ ถ่ายนำสวนนำนี่บ่
คือกันครับอาจารย์ ตามสวนแน่ หลังบ้านแน่ครับ เปลี่ยนไปเรื่อย ผมก็หมุนซ้ายหมุนขวาไปนะครับ
หาบรรยากาศให้พี่น้อง
หาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ
ว่ามันบักพริกบ่เผ็ดเด้ อุ้ย เผ็ดคัก
โอ้ เผ็ดแฮงเลยครับ เผ็ดแฮงเลยล่ะ <laughs> ผมบอกเลยครับ
เพราะว่ามันจั่งแก้ง่วง
ครับ
แก้ง่วง
จวดจ้าดแบบนี้แหละครับ แม่น คันบ่เผ็ดบ่แซ่บเลยครับพี่น้อง
บ่เผ็ดบ่แซ่บ
ตำบักหุ่งนี่ต้องเผ็ดนำ
เผ็ดแล้วก็ออกฮ้อนนำจักหน่อยเด้อบาดนี้ มันจะยำแบบกรุบๆ เลย โอ้ ความนัวพี่น้อง <laughs> เอาความนัวอยู่ในนี่
พุ้นนะ
เห็นบ่าวแดงเพิ่นกินกับ
จวด
อาหารบ้านๆ เนี่ยเนาะ
ครับ สลับ
ทะเลเนี่ย ยังแต่จุเนื้อจังซี้
จุแน่ครับ
ก็คือว่าเนาะ เป็นวิธีการกินพี่น้อง
แม่นครับ กินให้ครบ ให้ครบ หมุนเวียนกันครับพี่น้อง
แล้วก็หันมาทางเก่า
ครับ
ไปทางใหม่นำ
ครับ แกงหน่อไม้แน่ ตำบักถั่วแน่ ว่าซั่นล่ะครับ ตำกุ้งแน่ ลงทะเลแน่ ว่าซั่นล่ะครับ
ปลาหมึกปลาหยังเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าหอยกรอบอยู่ครับ
กรอบแล้วก็บ่เหนียวครับ
บ่
บ่เหนียว แถมกรอบอีกครับอาจารย์ ยำปุ๊ดปุ๊ดเลย
โอ้ คักอีหลี คักนี่บ่แม่นหยังนี่พี่น้อง เผ็ด <laughs> บ่าวแดงเพิ่นกินอันผักกระถินว่าแม่นสาวสี สาวสีก็มักเด้ผักกระถิน
พู้นนะครับ
โอ้ย หน่วย
เอาบ่อาจารย์
เอาเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นบัดหม้อ <laughs> เอิ้นบัดหม้อสิเบิด โอ้ย ออกฮ้อนมีศพบาดแบบเลย
ลองเบิ่งพี่น้อง
หอบใส่ที่บักพริก
แดดมันฮ้อนใช่บ่นี่ครับ ลมพัดเย็นๆ บ่นี่ครับ ตำบักหุ่งสีเผ็ดๆ บ่นี่ครับ บ้า
ใช่ครับตำหงเผ็ดๆเนาะ หุ่งกับพริกเอาอยู่ต้นนี่พี่น้อง <laughs> บ่ได้หาหม่องอื่นเลย เอาบักหอยมันเบิดบ่าวแดง น้อมทำหุ่งเลยเหรอ อุ้ย เผ็ดคัก น้ำเท่าสวงเลย
เพิ่นว่าคันเฮาเผ็ดแล้วเฮากินน้ำแห้งสิเผ็ดเป็นความจริงอยู่บ่อาจารย์
แม่น
แม่นติครับ
แม่นคือเฮากินปึ๊บ พอกินแล้ว พักสักส่ำหนึ่งสิแบบบ่ฮ้อนวาบวาบขึ้นมาอีก มันต้องเหมือนกับว่าคันเขากินน้ำเย็นแห้งต้องอมน้ำเย็นไว้
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า อันนี้เป็นเคล็ดลับเพิ่นบอก ถ้าเผ็ดๆนี่ให้ไปกัดอันผ้าแพรขาวม้าว่าซั่น โอ้บ่าวท้าวว่า ตายพอดี <laughs> บ่ได้ดอก เพราะว่าหยังคันเผ็ดไปกัดผ้าแพรขาวม้านี่แฮงสิเผ็ดคักเด้ โอ้บ่าวแดงสู้คัก บ่ไหวบ่าวท้าว มันอากาศมันร้อนนำเด้ เอ้ย
เสียดายเนาะอาจารย์เหลือ3หน่วยนี่บ่ครับ
เอามา พูดละหน่วยสองหน่วย
เหลือบ่ดี <laughs> กระเทินเนาะพี่น้องเบิ่ง
เอาหน่วยนั้นเจ้า
ครับ นั่น สู้ทั้งหอยก่อนครับ ตำบักหุ่งถอยก่อน จวดจ้าดครับ
จวดแฮง เบิ่งแต่สีโลดนะพี่น้อง เอ้ย แบบว่า เผ็ดลืมบ้านเลขที่อีหลี <laughs> คักหลาย เอามาพ้อกันครับพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งอันบ่าวแดงนะครับพาบ่าวแดงกินอันเมนูแนวมักเพิ่น เพิ่นมาแล้วก็ต้อนรับเพิ่นบ่าวท้าวก็พากินอาหารบ้านๆนี่ล่ะ ต้มหอยตำหุ่งนะครับเดี๋ยวฝากพี่น้องนะครับไปเบิ่งทางช่องบ่าวแดงนำ
ครับผม
ซอยจุเพิ่นว่าเพิ่นก็กินกับบ่าวท้าวนี่ล่ะ
ครับ
มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นจังสิให้พี่น้องได้ชมเนาะ
ครับ
มื้อนี้ให้พี่น้องชมทั้งบ่าวท้าวก่อน บ่าวท้าวไทยมื้อนี้วัน วันอาทิตย์เนาะ
ครับ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ เดี๋ยวมื้อลุนนะครับ ไปเบิ่งทางช่องบ่าวแดงเด้อพี่น้องเด้อ จุเนื้อ ปะ จุมาพ้อจุ แซ่บคักพี่น้อง บ่าวท้าวขออันกินต้มหอยกับตำหุ่งก่อนนะครับ เอาฝากพี่ต้อนน้อง พอหอมปากหอมคอ ก็ฝากพี่น้องนะครับ แฟนคลับ FC บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศในประเทศนะครับ ที่เป็นแฟนคลับบ่าวท้าวนะครับ ฝากน้องชาย
ครับผม นะครับ บ่าวแดงแซบนัวครับ
ครับ ฝากบ่าวแดงแซบนัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube เจ้าชื่อหยัง
ชื่อเดียวกันหมดครับ
ชื่อเดียวกันนะครับ บ่าวแดงแซบนัวนะครับ แล้วก็ทั้ง Facebook แฟนเพจเพิ่นนะครับ แล้วก็ทั้งช่องบ่าวท้าวนำนะครับ Hagna Channel กับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ ก็ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ โอ้ ลมเย็นครับพี่น้อง มื้อนี้ลมเย็น ลมแฮง โอ้ย เผ็ดๆ ถืกลมแนวนี้มันก็ส่วงเลยเนาะ <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็คือเก่า พี่น้องก็ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สู่หม่องสู่บ่อน หลายหม่องหลายบ่อนนำนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ